ดีครับ วันนี้เราจะลองมาทดสอบความ ราบเรียบของพื้นผิวถนนจังหวัดเชียงใหม่กันดูนะครับ บริเวณในตัวเมือง ตั้งแต่ แยก ข่วงสิงห์นะครับ ปลายทางก็คือผมจะไปที่แถวแถวช้างคลานนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ คราวนี้ เราลองมาดูกันนะครับว่าจากบริเวณ แยกข่วงสิงห์ไปถึงช้างคลาน มันจะมีหลุมมีบ่อไหมนะครับ มันจะมีความราบเรียบของผิวจราจรไหม อันนี้ผมอาจจะทำคลิปต่อเนื่องหลายคลิปหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการให้ทุกท่านที่ใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่จะได้รู้ว่า เออ ตอนนี้ผิวถนนการจราจรเนี่ยมันเป็นอย่างไร เพราะว่า หลายๆคนนะครับที่ ใช้การจราจรเดินทางในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาก็มี ข้อติติงมาเนาะว่า ผิวจราจรไม่ราบเรียบบ้างมีปัญหาไหม อันนี้นี่คือผมอัปเดตในช่วงกลางเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แบบ วัดระบบแรงสั่นสะเทือนอะไรนะฮะ แต่ว่าก็ พูดจากใจเลยนะฮะว่าเอ่อมันเดินทางแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีหลุมมีบ่อตรงไหนไหมนะครับ ก็สะท้อนเสียง ให้ให้ให้ทราบในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับอ่ะ โอเค อันนี้ก็ขับผ่านแยกข่วงสิงห์มานะครับ แต่ละคลิปนี้ผมน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สามจุด สามจุดสามศูนย์ นาทีนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ ให้ทุกท่านเห็นนะครับ อ่ะโอเค นี่ บริเวณจากแยกข่วงสิงห์มาจนกระทั่งถึงตรงธนาคาร ที ที บี เนี่ย อันนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ ผมว่ายังยังถือว่าราบเรียบอยู่ ถือว่านุ่มเลยแหละนะครับ อ่ะนะครับ เว้นแต่ว่า ผิวจราจรด้านข้าง ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้มอเตอร์ไซค์ก็ อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ อ่ะแค่นั้นนะครับ การจราจรในช่วงกลางวันนะครับ ในช่วงเช้า รถก็ไม่ค่อยติดมากนะครับอ่ะโอเค มันเหมือนจะมีผิวจราจรตรงนี้ที่เป็นรอยต่ออย่างที่ท่านเห็น แต่ว่า มันก็ไม่ได้ถือว่าแบบเป็นเป็นเป็นรอยเป็นร่องอะไรมากนะครับ ก็ก็ยังพอได้ ราชภัฏเชียงใหม่ผ่านมา ไม่ไม่มีหลุมเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเค ท่านนี้คงมีความเร่งรีบในการเดินทางนะครับ อ่ะโอเค เราขับรถด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ด้วยความปลอดภัย โอเค ครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะผ่านตรงเลี้ยวขวาไปที่เอ่อ ตลาดธานินนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราหยุดคลิปกันตรงนี้ก่อน จากตลาดธานินคันนี้ไปดูข้างหน้าว่า ผิวการจราจรเป็นยังไงบ้าง โอเค ขอบคุณที่ติดตาม